อุ้ย เกือบแสน กูจะหลุด เจนันเกมมิ่งซื้อขาย DM ล้วน ID ดอม ID พร้อมเล่นราคาถูก รับดึงนักเตะปลอดภัย 100% บริการ 24 ชั่วโมง มี ID ROV และรับเติม eFootball Mobile ราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้ที่ด้านล่างเลยครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับน้องชายพี่มากับปาฏิหาริย์เลสเตอร์ซิตี้ครับ เสื้อตัวนี้พี่ไปรับจากคุณต๊อปอัยวัฒน์เจ้าของทีมเลสเตอร์ซิตี้เลยนะครับเขายกไม้พี่รับกับมือเลยนะครับเขาบอกเสื้อตัวนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เคยใส่มาก่อน 10,000 บาทรัฐบาลไทยนะครับน้องชาย ID หลักพี่เอง ต่อไปนี้ไม่มีแล้ว ID เขาเราเท่อะครับน้องชายโอเค 10,000 บาทนะทีละยี่พอทีละยี่200แม่งเลยจบ200แม่งโชว์เด็กเอ๋อไปเฮ้ยค้างไอ้เหี้ยได้โคตรยากเลย
โง่ชิบหายไอชิ้น
เอายี่นี่ด่ากูแรงไปเพื่อนเหลืออันเดียวอันเนี้ยแม่งยากสุดเลยที่เขาบอกกันอ่ะอันเนี้ยแจ็คพอตอันเนี้ยแม่งยากซ้ายบนอ่ะผมอยากจะคัดแม่งออกไปจริงๆละผมอยากจะเอาแม่งออกไปจริงๆจังๆละคือมันได้การ์ดก็กากแต่เสือกมายากเนี่ยน้องดูดิดูดิดูดิ 3,000 แล้วนะเฮ้ยเพื่อนกาลีน่าเพื่อนชาย
ผมไม่เคยด่าพี่ครับไอ้โง่
ไอ้ไม่เคยด่าไอ้เวนไอ้เป็ดหูน้องไอ้เหี้ยหมดจะครึ่งหมื่นแล้วโอ้โหสวยน้องโอเคมาอยู่หมดไป 4,000 กูถามจริงเพื่อนเมื่อกี้ผมกด200ไปด้วยถูกไหมเดี๋ยวผมขอกดทีละยี่แล้วกันผมลองดูว่ากดทีละยี่อ่ะมันจะถึง400เหรียญไหมนะครับน้องชายลองดูหูแม่ง4แจ็คพอตหมดไป 4,000 กูจะหลุดเย็ดกระเบื้องมันจะคุ้มให้กูไหมเนี่ยโอ้โหไม่มาสักแจ็คมาแจ็คกับแม่โอเคได้อยู่อุ้ย
คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เฮ้ยอันนี้มาแล้ว
เอาไป2เหรียญ5ขอให้พี่ชิ้นโชคดีครับ
ขอบคุณครับน้องเฮ้ยอันนี้มาก่อนเลยแต่เหลือบวก8ชิบหายแล้วยากเหมือนเดิมโอเคยากเหมือนเดิมครับน้องกูจะหลุดโอเคตลกโอเคกูจะหลุดเฮ้อโอเคน้องชายเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหน้องกูไม่หวังอะไรละโอเคมาอีกใบหนึ่งกูหวังแม่งยากว่ะน้องแม่งหวังยากว่ะโอ้โหกิจนี้เงินเอ็มเยอะจังก็เยอะแหละแต่ผมอยากลุ้นที่การ์ดอะถ้าเกิดการ์ดดีๆมามันรวยเลยไงมันรวยเลยไงแต่เงินเอ็มมามันรวยเขือพี่โอ้โหโอเคมาอยู่โอเค 3,000อ่ะผมจะได้ครบอีกสักรอบเลยมะน้องชายมึงว่าได้ครบไหม3,000จะไป12แจ็คพอตใช่ไหมมึงว่าได้ปะน้องมึงว่ามันได้กันปะ ยากเนาะ 3,000 กดทีละยี่แล้วกันนะผมว่ากดทีละยี่มันครบเร็วกว่านะเมื่อกี้ นะครับ โอเคมาแล้วหนึ่งโอเค ขอกดทีละยี่แล้วกันนะหลายๆคนอยากให้กดทีละ200แหละผมเข้าใจแต่ว่าเมื่อกี้ผมลอง200แล้วรอบแรกแล้วกดทีละยี่รอบสองทีละยี่แม่งมาเร็วกว่ามันครบก่อนอะอะไรเงี้ย เข้าใจปะ โอ้โห ตอนนี้ไม่น่ามาละ ขอบวก8แล้วกันนะ กูขอบวก8แล้วกันใบนี้ไม่ต้องอีก160เหรียญอะเท่าไหร่ 1,600 บาท มา ให้มันจบๆไปชุดที่3มาหน่อย ให้มันว่าครบ3ชุดไปเพื่อนนี่สัส เหลือ100เดียว โอ้โห ไป โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ใบสุดท้ายไม่เป็นไรเอาบวก8อย่างที่เราบอก โอเค ไม่มาเวนเมื่อกี้มัน103ได้11แจ็คพอตว่ะ 10,000 น้อง11แจ็คพอต 10,000 น้องรักพี่ โอเค ก็โอเคละมั้งใบนี้ไม่ต้องเอาหรอกเนาะ แนวน้องชายโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วมันจะคุ้มไม่คุ้มนะครับทุกคน ไปดูในเกมครับผม มาครับน้องรัก หลังจากที่พี่เปิดกิจไปเรียบร้อยนะครับในหน้าเว็บ <laughs> เงิน M มี162นะ ตอนแรก นะครับ มาลองดูว่าจะได้เท่าไหร่ วันนี้ง่วงๆนิดนึงน้องพี่แบบไม่ได้นอนเลยอะดูดิแต่ว่าพี่ก็คิดถึงพวกเองไงจนพี่แบบเฮ้ยยังไงก็ต้องมา stream อะ
ป้อมแย้วครับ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 
ปลอมแย้วพร้อมแล้วครับไม่ได้ปลอมแย้ว162ได้ 112K ได้112น้องเฮียมาตรา112เลยปะเนี่ย อุ้ยได้112น้อง ตรงตามมาตราเป๊ะ 100% ฉิวอะไรอ่ะกูบ่นอะไรอ่ะ อ่ะไปน้องชายเปิดไปเปิดไป เปิดไป เปิดไปน้องรัก โอ๊ะ ชาบี้ คุ้มปะวะ มึงว่าคุ้มปะ น้องรักอ่ะใครว่าคุ้มกดหนึ่งนะครับใครว่าคุ้มกดหนึ่งน้องชายกูไม่ได้เลียนแบบใครนะกดหนึ่งกดเก้าไม่ได้เลียนแบบใครเลยนะน้องใครว่าไม่คุ้มกดเก้าคุ้มกดหนึ่งไม่ได้เลียนแบบใคร ผมไม่ได้เลียนแบบใครน้องชาย เอ้ยไฟมา เฉยโปรตุเกส CF UCBO โอเค UCBO 30,000ป่ะ 30,000 ล้านโอเค 40,000โอเคโอเค UCBO 40,000 ล้าน โอเคทรงดีขายออกด้วย ขายออกด้วยเพราะกูเพิ่งซื้อมาเล่นตอนแรก
มีไอชิ้นไม่ได้มาดูนานหลอกด่าเด็กเหมือนเดิมนะรีบเปิดด้วยกูจะไปซักผ้าอยากดูคนมือขี้
กูซื้อมาตอน 50,000 กูไม่ได้หลอกด่าใครกูจะด่ามึงเนี่ยแหละ กูจะด่ามึงเนี่ยแหละแกไปอีกใบ ไปอีกใบ ไปอีกใบ ไฟโอ้โธ่เฮีย โอ้บาร์ตี้ 8,000นี่เหรอบาร์ตี้ เพื่อนบาร์ตี้เพื่อน เอาดีๆ LN LN บวก5มา LN บวก5เหมือนเดิม โอเค เฮ้ย เวลเหรอทีมชาติเวลกองหน้าเวล กองหน้าเวล วู้ฮู้ 10,000 M เอง 10,000 M เองเหรอ ดีๆดีๆดีๆเอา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 ดีๆ กดคำว่าชิ้นละกันกดคำว่าชิ้นละกันนะครับน้องชาย กดคำว่าชิ้นให้พวกมึงดูแค่แหละน้องเอ๋อ ทำไมอะน้อง มือกูเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยมือกูเป็นอะไรมือกูเป็นอะไรมือกูเป็นอะไร น้องบอกพี่ไม่อยู่ที่มือพี่ก็ขอให้เจียมปรับเรทแล้วก็หลอกเด็กให้เติมให้สิอุ้ยน้องอย่าเอาความจริงมาพูดสิเมื่อกี้มีคอมเมนต์จริงกูไม่ได้อ่านทิปไม่ได้อ่านทิปเมื่อกี้มีคอมเมนต์จริงเมื่อกี้มีคอมเมนต์จริงครับไม่ได้อ่านทิปครับน้องไม่ได้อ่านทิปครับมีคอมเมนต์จริงด้วยมีคอมเมนต์จริงนะเดี๋ยวชอบหากูอ่านทิปชอบหากูอ่านทิปเมื่อกี้เด็กแม่งพิมพ์มาเลยพี่บอลมันไม่เกี่ยวกับมือเลยพี่ก็ต้องไปขอให้เจียมปรับเรทแต่ต้องหลอกให้เด็กเติมอันนี้เรื่องจริงน้องมีเม้นจริงมีเม้นจริง นะครับน้องหากูทิปเดี๋ยวกูต่อย
ฟีดแบ็กจากทางบ้านบายน้องรอมสั่งลุยทำสติกเกอร์เฮียรอมด้วยก้าวใจไหมกับปอมเย่วครับ
โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาสติกเกอร์เฮียรอม ไม่เอาไม่เอาไม่อยากทำสติกเกอร์ไอ้รอมอ่ะ แม่ง หากูอ่านทิปตลอดไอ้บอลมันเป็นผู้ร้ายในสายตาพวกมึงตลอดแหละ กูดูท่าทางแล้วหวัดดีน้องพุซซี่ กูเป็นผู้ร้ายตลอดแหละ คนอย่างกูมันไม่เคยดีในสายตาพวกมึงสักทีกูถามจริงเหอะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้บอลผิดเสมอ โดอ้วนโชว์เด็กไปดิ แค่ละโดอ้วนโชว์เด็กไปดิโดอ้วน BWC สักโคเลอร์ กูนึกว่าเครื่องสุขภัณฑ์ในห้องน้ำน่ะนั่นมันคอตเลอร์ อะไรอะเล่นมุกอะไรอะเด็กไม่รู้เรื่อง เล่นอยู่คนเดียว แม่งน้องพี่อยากได้นี่วะ พี่อยากได้โดอ้วนอะน้อง เองว่าพี่จะแบบมีปัญญาได้ปะ คือโดอ้วนมาคือจบเลยอะผมมั่นใจเลยนะถ้าเกิดโดอ้วนมาราคาแม่งเหยียบแสนแน่โอ้โหตอนนี้ไป40,000แล้วอะน้องผมว่ามีเหยียบแสนนะเพราะพลังมันเยอะมากพลังมัน110เลยอะน้องเอาไป
เบียวทดกันอีกละตัวย้ายตี้ยักเตอร์ถึงกูจะร้ายกูก็หลักใหม่ในออยกว่าขาวแวว
ฮะ อะ เขาแววอะไร โอ้โหพี่เป้ เอาจริงนะ ปัปเป้ควรจะพลัง110แม่งฟอร์มโคตรดีในบอลโลกไม่มีใครกล้าเถียงอะถูกปะ ไม่มีใครกล้าเถียงว่าเป้ฟอร์มดี ถูกปะน้อง เฮ้ยอ๋อ เฮียอะไรอะ ได้ตัวอะไรอะ เดี๋ยวคัดนักเตะแป๊บนึงน้องอันเนี้ยเดี๋ยวกลัวไปได้นักเตะตัวขายไม่ออก ปะ มันอยู่ที่ดวงแล้วแหละมันอยู่ที่ดวงเราละ ดวงเราคงไม่เหมือนคนอื่นหรอกแต่ถ้าเกิดมีให้กูสัก100 ใบอ่ะ กูมั่นใจเลยฮาคิมี่ มีให้กูสัก100 ใบไหมล่ะกูมั่นใจเลยอย่างน้อยมันก็คุ้มสักใบนึง กระจอกของยังการ์ดจะหมดอยู่แล้วเหลือ1เหลือ2เหลือ3เหลือ6เหลือ9เหลือ10 10ใบเป๊ะๆนะ น้องรักบวก8อย่างเดียวโอ้แต่บวก8พวกนี้เฮี้ยแน่นอนอ่ะผมมั่นใจเลย นะครับผมว่าบวก8พวกนี้ยังไงก็เฮี้ย นะครับน้อง อยากเห็นพี่บอลทำคอนเทนต์ปั๊ม M 10,000 บาทมากกว่าที่เติมเกม10,000โอ้ยกูโดนแบนนะดิแม่งแบนกูเร็วเลยนะกูบอกเลยแม่งซัดกูเร็วแน่ทำคอนเทนต์ปั๊ม M 10,000เนี่ย มาครับน้องชายพี่ เฮ้ออ่ะไปเปิด โชว์ไหม แม่งมีแต่เด็กเบมกูดูดิไฟมา บราซิลเฮ้ยโรนโดก็เฮียแล้วโรนโดปีนี้หมอปลาเหรอ หมอปลาอุ้ย เฮ้ย 50,000เลยเหรอ ขายออกปะวะ ขายออกปะ ขายไม่ออกครับพี่บอลเอ้าเหรอขายไม่ออกเหรอ เอ้าทำไมบางคนบอกออกบางคนบอกไม่ออก ออกใช่ไหม กูโดนคนตอแหลไหมเนี่ยบอกขายไม่ออก อุ้ยเอาเลยยี่นี่ขาย 60,000 กู 49,000 แค่นั้น แค่นั้นเอาไป 49,000 น้อง คือของนี้มันอยู่ที่ใจ ใจใหญ่กูใจใหญ่อยู่แล้วแม่งขายสูงกูขายต่ำอันนี้เหรอ 38,000 อ่ะ กูขอ 45,000 45,000 มาเอาไป แค่นั้นน้อง 45,000 มาเอาไปครับ เพื่อนกดไลค์กดติดตามให้พี่หน่อยดิน้องรัก ได้ปะครับน้องรัก ได้ไหมน้องชายแค่การกดไลค์กดติดตามพี่เชื่อเวงทำให้พี่ได้นะครับน้องชายมา จัดไปครับ TMOG ได้ตั้ง 50,000 ที่ไอ้ที่นี่ได้1,000 น้อง <laughs> MOG ได้ 50,000 ไอ้การเมื่อกี้ LH ดูดีกว่า MOG แต่ได้1,000แม่งเอ้ย น้อง เอามาเอาใบไหนก่อนดี เอาใบไหนก่อนผมเอา97ก่อนเลยกันนะ96ไว้ที่หลัง ดีไหม ขอ97ก่อน นะครับขอ97ก่อนใบ LH แม่งล็อกว่าพี่ผมเห็นหลายช่องแล้วได้ตัวเดียวกับพี่เลยเอาเหรอก็ไม่ล็อกไม่ล็อกใครบอกล็อกไอ้ยี่นี่ไปโทษกาลีน่าล็อก เวนกาลีน่าเขาไม่เคยเอาเปรียบผู้บริโภคมึงก็รู้กาลีน่ากูบอกเลยนะเป็นเหมือน CP ในวงการเกมไม่เคยเอาเปรียบประชาชนถูกไหมไม่เคยผูกขาดอะไรทั้งสิ้นทุกคนมีตัวเลือกและกาลีน่าก็ไม่เคยบังคับใครถูกป้าน้อง ถูกไหม ถูกไหมน้องชายอันนี้ไม่พูดจริง98 97บวก5ถึงบวก8 FALL 22 HR BTB CAP 21U EBS บวก5ถึงบวก8กูจัดให้แค่นั้นแหละทีละใบ ทีละใบ โอ้โห ไอ้เหี้ยใครอะ ใครอะ กูจะหลุดยึดกระเบื้อง โอ้โห ไปอีกใบอีกใบเติมเติมไป
พวกมึงไปดูช่องอื่นเหอะเหี้ยนี้มันไม่สตรีมแล้วมันจะลงสตรีมไปนอนกูชวนเล่นโทรศัพท์
เติมเติมไป เฮ้ยใจเย็นน้อง ใจเย็นน้องโอ้ โอ้โห66
ขาดกลางรับตัวไหนดีครับพี่บอล
โอ้แต่การรับตัวไหนคือยังไงน้องไฟมา ไฟมาก่อนโปรตุเกส อ่ะโหเฮียมัน RB แมนยูดาโลกากากูว่า 70,000ตัวบั๊กขายออกปะวะ น้องขายออกปะวะ หรือไง ขายออกไหมเนี่ย มีคนบอกขายออกขายออกเหรอ เดี๋ยว ออกจริงเหรอวะเฮีย อ่ะกูตั้งต่ำไปดูเผื่อออก ออกเหรอ อ่ะ112เองนะเว้ย อ่ะลองขายดูก่อน ออกก็ออกอ่ะเกิดออกก็โชคดีอ่ะ ออกก็โชคดีอ่ะมีคนบอกออกโอเคอ่ะ โอเคลองดูลองดู ตั้งต่ำไว้ละไปดึงให้หน่อย ไปดึงให้หน่อยแมนยูไม่ทำแล้วเหรอโอ้ไม่ต้องเอาหรอกตัว112นี่อ่ะ แต่แม่งน้อยไป มาน้อง96บวก6ถึงบวก8 L N S P L F A L L จัดไปครับน้องทีละ1ใบ ทีละ1ใบ แค่นั้นแหละ ไฟมาอีกแล้ว CAP CAM ใครวะเซอร์เบีย ใครวะ อุ้ย หำสิก หำสิกน้อง หำสิกน้องชาย กูจะหลุด ได้วะเกือบแสน หรือว่าขายแสนออกปะ อันนี้ขายไม่ออกนะพี่เอาเหรอชิบหายแล้ว ได้ตัวขายไม่ออกกูจะหลุดกดทีละหนึ่ง ไปครับน้องชาย โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่เอาเลยว่ะอู้แต่บวก8แต่บวก8นะน้อง กูจะรั่วอ่ะไปเปิดไปอีกหนึ่ง เปิดไปอีกหนึ่ง เฮ้ย21ยูป่ะ โอ้โห จบแล้วว่ะ จบแล้วว่ะ แม่งได้แต่ตัวอะไรไม่รู้ ยึดกระเบื้อง มาใบนี้ก่อนใบนี้ก่อน ใบนี้เลยใบนี้เลย98บวก5ถึงบวก8น้องชาย <laughs> จัดไปครับน้อง จัดไปครับน้องชาย จัดไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหยึดกระเบื้อง บวก5น้อง <laughs> สุดท้ายแล้วว่ะ น้องสุดท้ายแล้วว่ะ กูว่ามันขายไม่ออกอะตัวที่ผมได้มา ผมดูทรงแล้วเห็นปะมันขายไม่ออกอะยังไงก็ขายไม่น่าได้อะ ผมดูแล้วตัวแม่งไม่น่ามีคนเล่นน่ะน้อง ถ้าเป็นตัวที่ไม่มีคนเล่นน่ะ น้องรัก อ่ะมา EBS 150น้อง เดี๋ยวพี่ขอคัดแล้วกันนะน้องๆบอกไม่ต้องคัดกูขอคัดเถอะน้องมาน้อง ใบสุดท้ายแล้ว ฮะ ให้มันจบไปน้องชาย ดาบ150 EBS แสนล้านก็พอละ แสนล้านก็พอละ ขอแสนล้านก็พอแล้วน้องชาย จะได้วะเฮีย 10,000 M จะได้ปะเนี่ย น้องพี่ขอกำลังใจหน่อยได้ปะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามโดหล่อเลยเหรออ่ะไป อ่ะมึงให้กูโดหล่อกูก็เอาสรุปไฟมาก่อนไฟมาก่อนตอนนี้ลุ้นไฟมาก่อนเออ เฮ้ยเยอรมัน CM บัลลักเฮ้ยบัลลักน้อง บัลลักปะ ฮะ เฮีย สัตว์ กูอดใช้บัลลักเลยเฮีย แม่งเอ้ยน้อง ไอ้เหี้ยกูนึกว่าบัลลัก เดี๋ยวน้องกูนึกว่าบัลลัก กูนึกว่าบัลลักไอ้เหี้ย ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ใช่บัลลักวะ หูน้องตัวละแสนไม่ได้เลย ได้ตัวละไม่กี่หมื่น อ่ะผมขายเลย90,000ฮัมสิกน่าจะขายไม่ออก น้องชายฮัมสิกน่าจะขายไม่ออก ยัดกระเบื้อง โอเคน้องเอ้ยฟาบินอ้าวเหี้ยเดี๋ยวฟาบินโยที่น้องบอกพี่ตั้ง60,000ไปเลยกูตั้ง49,000ขายออกเลยชิบหายแล้วครับน้อง ขายถูกไปวะวะ เนี่ยแต่พวกเนี้ยไปช่วยซื้อด้วยพวกเนี้ยไปช่วยซื้อด้วยน้อง ไปช่วยซื้อด้วย โอเคน้องคุ้มไม่คุ้มเว้งตัดสินใจเอาละกันตัวหลักหมื่นก็เยอะอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดติดเป้งไปด้วยรักพวกเองเหมือนเดิมน้องรัก